ค่ะมาที่กิจกรรมดีๆนะคะ วันกีฬาสีค่ะ Thew Sports Day 2012 นะคะ โดยทางโรงเรียนทิวไผ่งามค่ะ ร่วมกับคณะกรรมการนักเรียนนะคะกำหนดจัดการแข่งขันกีฬาสี ประจำปีการศึกษา 2555 นะคะ ภายใต้แนวคิด กีฬาสร้างคน คนสร้างชาติ ทิวไผ่งามสร้างเยาวชนคุณภาพนะคะ ในวันศุกร์ที่ 30 พฤศจิกายน 2555 ค่ะ โดยกิจกรรมนี้นะคะ มีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมการมีสุขภาพร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรงนะคะ มีนิสัยรักการออกกำลังกาย มีน้ำใจเป็นนักกีฬา รู้จักใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ อีกทั้งยังรู้จักเล่นกีฬาตามกติกาสากลค่ะ รวมถึงเป็นการจัดกิจกรรมเพื่อส่งเสริมความถนัดและความสามารถพิเศษอันหลากหลายตามทฤษฎีพหุปัญญา หรือ Multiple Intelligence ซึ่งทางโรงเรียนของเราใช้เป็นแนวทางในการจัดกิจกรรม เพื่อให้นักเรียนค้นพบและพัฒนาศักยภาพของตนเองสำหรับการจัดการแข่งขันกีฬาสีในปีนี้ ได้รับเกียรติจาก ดร.เอนก เพิ่มวงศ์เสนี ผู้อำนวยการองค์การสื่อสารมวลชนแห่งประเทศไทย หรือ อสมท เป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขัน และนางสาวจุฬารัตน์แสงบุญนำ รองเลขาธิการสภาการศึกษา เป็นประธานในพิธีปิดการแข่งขัน ยังไงก็ขอเชิญชวนพี่น้องชาวทิวไผ่งามทุกคนนะคะ มาร่วมชมร่วมเชียร์ใน Thew Sports Day 2012 นะคะ หรือว่าวันกีฬาสีของเรานี่เองนะคะ ย้ำค่ะ กีฬาสร้างคน คนสร้างชาติ ทิวไผ่งามสร้างเยาวชนคุณภาพ ในวันศุกร์ที่ 30 พฤศจิกายน 2555 นะคะ วรัมพร เลิศวิมลชัยศิริ รายงาน
พวกเราเหล่ามาชุมนุมต่างภูมิใจรักสมัครสมานล้วนมิตร จิตชื่นบานสรานเริ่มอยู่ทุกผู้ทุกนาม อันความกลมเกลียวกันเป็นใจเดียวรักศักดิ์ศรี ทุกสิ่งประสงค์จงใจ จากเสร็จสมได้ด้วยสามัคคี
กิจใดถ้าประสงค์มีรวมใจภักดีพ่อพระจอมสยามพร้อมพรึบ ดังมือเดียวยามอยากเห็นช่วยบ่นายบ่วาย
อันความกลมเกลียวกันเป็นใจเดียวรักศักดิ์ศรี ทุกสิ่งประสงค์จงใจ จากเสร็จสมได้ด้วยสามัคคี ที่หนัก ก็จักเบาคลายที่อันตรายก็ขจัดขัดขวางฉลองพระ เดชบ่จางกตเวทีคุณพระกรุณา อันความกลมเกลียวกันเป็นใจเดียวรักศักดิ์ศรี ทุกสิ่งประสงค์จงใจ จากเสร็จสมได้ด้วยสามัคคี
สามัคคีนี่แหละล้ำเลิศจากชูชาติเชิดพระศาสนา สยามรัฐ จักวัฒนาปรากฏเกียรติฟุ้งเฟืองกระเดื่องแดนดิน
My dear ทุกสิ่งประสงค์จงใจ จะเสร็จสมได้ด้วยสามัคคี